สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ครับช่องตองพรพรหมมาพบกับท่านผู้ชม 1 ทุ่ม 40 กว่านาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้นำข่าวสารสำคัญสำหรับอสม.มาเล่าให้ฟังครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ครับเป็นวันที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข จัดให้เป็นวันรณรงค์ตรวจ HIV หรือว่าตรวจ หาเชื้อเอดส์นี่แหละครับ ตรวจฟรีนะครับปีละ2 ครั้ง สามารถตรวจง่ายตรวจด้วยตนเองก็ได้นะครับ มีชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ตรวจแล้วหากว่า เป็นบวกหรือว่าติดเชื้อ HIV ก็ต้องพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาและรับการรักษาตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ตรวจแล้ว ผลปกติ ก็จะได้ดูแลระมัดระวังป้องกันตัวเองต่อไปนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายท่าน สอบถามเข้ามาเหมือนกันว่า นโยบายตรวจ HIV ฟรีปีละ2 ครั้งยังมีอยู่ไหม อันนี้ยังมีอยู่ครับ คนไทยทุกคน ที่มีบัตรประชาชนทุกสิทธิ์การรักษานะครับสามารถตรวจ HIV ได้ฟรีปีละ2 ครั้งที่โรงพยาบาล ภายใต้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็คือโรงพยาบาลประจำอำเภอประจำจังหวัดโรงพยาบาลทั่วไปนี่แหละครับ แล้วก็ ปัจจุบันนี่สามารถตรวจทราบผลได้ภายในวันเดียวนะครับ หากผลตรวจ หาเชื้อเป็นบวก ก็จะได้รับการรักษาฟรีทันทีครับ ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งด้วยยาต้านไวรัสเพื่อควบคุมปริมาณไวรัสและลดการถ่ายทอดเชื้อให้กับผู้อื่น กรณีที่ตรวจแล้วปรากฏว่าผล ไม่พบการติดเชื้อ จะได้รับคำแนะนำในการป้องกัน การติดเชื้อที่ถูกต้องต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก กองโรคเอดส์และ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรค จะแนบลิงก์ข่าว ของกองโรคเอดส์และ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไว้ให้กับพี่น้องอสม.ได้กดอ่านที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็ อย่าลืมรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ญาติพี่น้องเราในหมู่บ้านในชุมชนได้ทราบว่าการตรวจหาเชื้อเอดส์นั้นยังมีการตรวจฟรีปีละ2 ครั้ง นะครับ หรือจะขอรับชุดตรวจ ด้วยตนเองมาตรวจด้วยตนเองก็ได้ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ ตรวจพบเชื้อรักษานะครับโรคเอดส์สามารถรักษาได้นะครับรักษาแล้วสามารถมีชีวิตอยู่ ใน สังคมปกติสุขได้ คือมียาต้านเชื้อให้รับประทานนะครับ ก็เชื้อจะไม่ลุกลามและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ติดเชื้อนะครับ ก็มีชีวิตอยู่ได้ยาวนานเหมือนกันนะครับ ตรวจฟรีปีละ2 ครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ